สวัสดีนะครับ วันนี้คุณชายโก้มาอยู่ที่เมืองย่างกุ้งที่พม่านะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับ ในการเดินทางมาถึงประเทศพม่านะครับ จากเมืองไทยนะครับ ของผมก็ได้ booking โดยการจองผ่าน Agoda นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ เอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับผมหนึ่งเลย การจองตั๋วเที่ยวบินนะครับ ให้ปริ้นมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้งขาไปและขากลับ นะครับ ต่อไปนะครับ เอกสารอันที่สองนะครับ ใบประกันนะครับ ประกันโควิดนะครับ อันนี้ผมซื้อของบริษัท แอคซ่า นะครับ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท นะครับ เอกสารอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นการจองโรงแรม ว่าเรามาพักที่โรงแรมไหนนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงแรมปันแปซิฟิกนะครับ อยู่ใจกลางเมืองย่างกุ้งเลยนะครับ ด้านล่างก็เป็นห้าง จังชั่นซิตี้นะครับ นี่เลย แล้วเตรียมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญเลย หมอพร้อมนะครับ ใครที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วนะครับ ให้ปริ้นเอกสารออกมาจาก ในหมอพร้อมได้เลย เนี่ยมีอยู่สี่อย่างนะครับ ที่ต้องเตรียมเอกสารปริ้นออกมาแล้วก็แนบพร้อมกับพาสปอร์ต ตอนเข้าผ่านตมนะครับ ก็ ผ่านได้ง่ายๆนะครับ โดยเตรียมเอกสารพวกนี้ ส่วนบนเครื่องบินนะครับ ก็จะมีการเขียนเอกสาร เขียนเอกสารเขียนเอกสารบางส่วนเลยนะครับ เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับ ตัวเองนะครับ ว่ามายังไงชื่อนามสกุลอะไร เลขที่พาสปอร์ตอะไรวันที่อ่าวันที่ออกพาสปอร์ต วันที่พาสปอร์ตหมดอายุนะครับ เราก็ดูที่พาสปอร์ตได้เลย นะครับผม มาอยู่ที่พม่ากี่วันนะครับ ก็เขียนลงในนี้เลยเที่ยวบินเที่ยวบินอะไรนะครับ เขียนจะมีอีกใบหนึ่งก็คือใบประเมิน อ่าโควิดนะครับ ก็สามารถโหลดดูในเน็ตดูได้นะครับผม อันนี้จะเขาจะแจกอยู่บนเครื่องบินนะครับ แล้วก็กรอก สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมเลยปากกานะครับ ถ้าไม่มีปากกาเนี่ย คุณก็ อันนี้อันนี้ อันนี้คือเอกสารที่ต้องกรอกบนเครื่องหนึ่งใบและอีกหนึ่งใบ อ่าเขาไม่ได้ให้มานะครับ พอดีใบนี้เกินมาเราเก็บไว้เป็นตัวอย่างนะครับผม นี่เลย โอเค ใครสนใจมาพม่านะครับ มากันง่ายๆเลย เราจองตั๋วเครื่องบินเสร็จ จองที่พักเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมเอกสารให้ครบตามที่ผมแจ้งไว้เลย หนึ่งอ่าใบ จองตั๋วเครื่องบินนะครับ สองใบประกันนะครับ สาม อ่า โรงแรม ใบจองโรงแรมนะครับ ว่าเราพักที่ไหน สี่นะครับ สี่ ก็คือหมอพร้อมการฉีดวัคซีน ส่วนใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนครบนะครับ ก็ไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ที่โรงพยาบาล ก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับผม โอเคครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากคุณชายโก้ครับ บ๊ายบาย